สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ พบกับผมตั้มวิชยาจารุจินดาได้เป็นประจำอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับโรครูมาตอยด์นะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรม และบางคนเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปชมพี่เปิ้ลจารุณีสัมภาษณ์แขกรับเชิญของเราในวันนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพครับกับจารุณีนะคะผู้ดำเนินรายการพร้อมกับแขกรับเชิญของเราในทุกๆ ครั้งสำหรับวันนี้แขกรับเชิญของเราเธอมาด้วยเรื่องราวของโรคที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเธออย่างมากนะคะแล้วทุกข์ทรมานตลอดเวลาที่เป็นโรคนี้มาเลยนะคะ เรียกได้ว่าโรคนี้เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองอย่างหนึ่ง เรียกว่าชีวิตไม่เป็นสุขกันเลยนะคะ โรคนั้นก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ เรามาฟังเรื่องราวของเธอกันค่ะ ขอต้อนรับคุณนิตยาเตียวประยุทธสกุล สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ คุณนิตยาเป็นข้ออักเสบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอฟังเรื่องราวจากเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันด้วยเถอะค่ะ
อ๋อ เริ่มเป็นตั้งแต่ปีเอ่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ก็เป็นแต่ตอนนั้นก็ไม่มาก แล้วเป็นมาหกปีมาช่วงนี้ก็ไปหายาสมุนไพรอะไรทานเขาบอกหายแน่นอน ก็ไม่หายกลับยิ่งบวมขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
บวมจนเดินไม่ได้ลุกขึ้นจากที่นอนไม่ได้ ต้องให้คนพยุงให้
ตอนช่วงเริ่มเป็นเราแค่ปวดก่อน
แค่ปวดข้อทุกข้อแล้วพอมาตอนหลังก็บวมหมดทุกข้อนิ้วเลย
ปวด ทั้งมือทั้งเท้าทั้งขา
ทั้งมือทั้งเท้าทั้งเข่าค่ะ
หมดค่ะ
หมดเลย
นานไหมคะที่ปวดอยู่จนกระทั่งเราเดินไม่ได้
ก็สี่เดือน สี่เดือน
สี่เดือนเริ่มมีปัญหากับการเดิน
สี่เดือนค่ะ ใช่ค่ะ กับการเดินแล้วก็การใช้ข้อนิ้ว แม้แต่หยิบจะหยิบผ้าเบาๆ ผ้าแพรที่ตัวเนี่ย ก็ยังไม่มีสามารถที่จะหยิบออกมาได้
อ่ะแล้วงานการเราล่ะคะ
ก็ไม่ได้ทำเลย ก็ต้อง
ต้องหยุดงาน
ต้องหยุดงาน ก็ต้องให้น้องสาวรับจากกรุงเทพไปอยู่ชุมพร
เอ่อ เริ่มจะเดินไม่ได้นะคะ ต้องอยู่กับที่พร้อมกับเรามีสภาพ
ข้อบวมรูปข้อ
รูปรูปกระดูกเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะบวม
มากๆเนี่ยบวมหมดเลยเนี่ยนะคะ
บวมแดงและร้อน
ค่ะ
ใครมาจับนี่ร้อนตัวนี้จะร้อน
แล้วเราเดินไม่ได้นะคะ ช่วยตัวเองไม่ได้
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็แต่ไม่ท้อแท้นะคะ
ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้อ ก็บางทีถ้าเจ็บมากๆก็นอนร้องเพลง
อ้าจริงเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นตัวอย่างมากๆเลยอ่ะ
ร้องเพลงก็นะเขาที่ดูแลก็ว่า
ค่ะ
เออวันนี้มีความสุข มันเจ็บไม่รู้จะทำอะไร จะร้องไปมันก็ร้องแบบนั้น ร้องเพลงดีกว่า
ช่วยจิตใจนะคะได้ส่วนหนึ่ง
ช่วยจิตใจค่ะ ได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์ บางทีสวดมนต์ก็เออมันก็เบื่อ ก็ร้องเพลงไปแล้วกัน
ค่ะแล้วได้พบแพทย์ไหมคะ
ก็ ก็ตอนหลังไม่เอาแล้ว เรื่องแพทย์ยาสเตียรอยด์ไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็บางทีเคย เคย เคยไปฟังสัมมนาของบริษัท Thaidham
ค่ะ
แล้วน้องสาวเขาก็ เขาก็ทำอยู่ แล้วก็เลยบอกน้องสาวว่า หน่อย เขาลองหาปรึกษาคน เอ่อ ชื่ออ้อยที่หน่อยจะคุณสุกิจดี
อ๋อพันตรีหญิงสุรกิจตรีสุคนเนี่ยนะคะค่ะดีสุคน
ดี พันพัน ค่ะ ตีสุคนค่ะเขาบอกว่าช่วยปรึกษาเห็นว่าเป็นพยาบาลช่วยหน่อยว่าเอาเอา Thaidham อาหารเสริมของ Thaidham มาให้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 กินหน่อย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออได้เดี๋ยวจัดให้เขาก็มาดูมาดูแลมาดูแลเขาก็จัดให้ก็วันแรกก็มาถึงก็เอาสารสกัดจากเม็ดองุ่นค่ะ แล้วก็โคคิวเทนสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวมาให้ แล้วก็น้ำมันปลาสูตรเข้มข้น
ค่ะ อืมอืม
สามตัวแล้วก็บอกว่าพี่ถ้าทานแล้วจะเจ็บหน่อยนะจะปวดหน่อยนะแล้วก็เข้าน้ำด่างน้ำด่างจากเครื่องทำอังคลายมาให้
อืมอืมอืม
ให้ดื่ม ดื่มด้วยแล้วก็
เออค่ะ
แล้วก็เพิ่มสแตมแม็กไปอีกตัวหนึ่งเขาบอก
ผลว่าเป็นอย่างเขาว่าไหมคะว่าเจ็บทานแล้วเจ็บ
เขาบอกว่าเจ็บอาทิตย์เนี้ยเจ็บจะเจ็บใช่เลยค่ะเจ็บมากเจ็บแบบ
จนแบบ
บอกว่าช่างหัวมันก่อนนั้นเจ็บมันมามานานละ เจ็บแค่อาทิตย์เดียวยอมทน
เราก็ไม่ท้อนะคะ
ไม่ท้อค่ะ
ค่ะยอมทน
ไม่ท้อยอมทน
กี่วันคะ
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่มันเจ็บมากขึ้น
อาทิตย์หนึ่งก็ ค่ะ ก็ช่วยตัวเองได้ลุกขึ้นนั่งเองได้
ฮ่า จากเป็นมาห้าปีเนี่ยนะคะ
ห้าปีแล้วที่เป็นหนักอยู่สี่เดือน
พอ อยู่สี่เดือนที่เราเดินไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พอทานตรงนี้เราสามารถช่วยตัวเองได้
ช่วยตัวเองได้ลุกขึ้นพยุงตัวเองไม่ต้องให้คนยกขึ้นละ
อืมอืมอืม
ลุกขึ้นนั่งเองได้พอถามมาติดต่อมาทางบริษัทผู้บริหารบอกว่าให้เพิ่มสมุนไพรจีนไปอีกตัวหนึ่ง
อืมค่ะก็
แล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นมาก็อยู่ได้เดือนหนึ่งก็ประมาณที่รวมทั้งหมดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็เดือนหนึ่งเดือนกับสิบวันก็เริ่มเดินได้ช่วยตัวเองได้
จากที่
ช่วยตัวเองได้ จากที่นอน
ทรมานหนักๆเดินไม่ได้มาสี่เดือนนะคะสี่เดือนพอมาทานสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ของ Thaidham นะคะก็ประมาณเดือนกว่าๆสามารถช่วยตัวเองได้ดีใจไหมอะคะตอนนั้น
ไทยทำค่ะ เดือนกว่าๆก็ช่วยตัวเองได้ ค่ะก็เดิน ดีใจมากเลยค่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูรูปดีกว่าค่ะว่า เรามีรูปมาโชว์นะคะว่าอันนี้คือรูปที่ มี before นะคะมี after นะคะ รูปที่ข้อกระดูก
ไปหนึ่งอาทิตย์
นะคะเปลี่ยนนะคะแล้วก็บวมก็ดีขึ้นนะคะอันนี้แล้วก็มีในเรื่องของ เข่าด้วยซึ่งตอนแรกตอนแรกบวมมาก
บวมมากค่ะ
นะคะจนเดินไม่ได้นะคะนี่ก็เพียงใช้เวลาเพียงไม่กี่วันสิบสิบกว่าวันนะคะก็ดีขึ้นอันนี้
สิบสิบกว่าวัน
ก็ถือว่าเป็นโรคทรมานมากๆนะคะในเรื่องของรูมาตอยด์ใครไม่เป็นไม่ทราบนะคะมันปวด มันปวดแล้วก็
ปวดมาก
ไม่รู้จะมีความหวังอะไรเลยที่จะมาช่วยได้ก็ต้องยาโรงพยาบาลนะคะ
จะไม่ได้ใช้เลยค่ะ
แต่แต่ของเราไม่ได้ใช้เลยนะคะเพราะว่าในหลายๆคนก็เจอผลข้างเคียงของยาในเรื่องของ
ไม่ได้ใช้เลยใช้อ่ะ
เขาเรียกว่าทำให้บวมมากขึ้นนะคะที่เป็นสเตียรอยด์อะไรเงี้ยนะคะเราก็ถือว่าโชคดีมากๆค่ะเวลานี้ไปไหนมาไหนสะดวกขึ้นแล้วก็มีความหวังว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ
บวม สะดวกขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะตรงนี้แล้วเราได้แนะนำต่อคนอื่นๆอีกไหมคะว่าจากความประทับใจของเราตรงนี้ค่ะ
ได้แนะนำค่ะได้แนะนำก็ก็มีญาติก็มีน้าแล้วก็ญาติญาติในกลุ่มญาติก็ประมาณ
กับใครบ้างคะ
ห้าหกคนแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็สั่งสินค้าเพิ่มตอนนี้พอเขาเห็นเขาก็ดีขึ้นเขาก็เขาก็เลยมาสั่งเขาบอกต่อไป
อืมอืม
ก็เหมือนช่วยเขาไป
ค่ะแล้วมีใครที่ที่ดีขึ้น
แล้วก็มีน้องสาวที่จากจากเป็นไวรัสไวรัสตับอักเสบซีก็ดีขึ้นค่ะน้องสาว
อืม
แต่น้องสาวตอนนั้นเป็นนานแล้วแล้วจากหมอนัดเคยนัดทุกเดือนก็จากสามเดือนเป็นหกเดือนตอนนี้แปดเดือนหมอก็ยังถามว่าไปทำอะไรมาตับดีจังเลย
อืมอืม ค่ะเราคิดว่าเราจะดูเราจะทำให้เป็น ธุรกิจให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาด้วยไหมคะ
ทำค่ะเพราะที่บ้านครอบทั้งครอบครัวนี่เป็นเป็นสมาชิก Thaidham หมดแล้วค่ะ
อ๋อค่ะก็ได้บอกต่อกันจนเป็นมีรายได้เสริมกันนะนะคะ
ค่ะ
และข้อสำคัญคือมีใครทักเรื่องหน้าตาไหมคะ
มีค่ะ
นั่นไงตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะเพราะว่าทุกคนที่ดูแลสุขภาพไปด้วยเนี่ยก็จะมีหน้าสดชื่นขึ้น
ค่ะหน้าตาสดใสขึ้นดีกว่าเดิมมากเลยค่ะ
สวยงามขึ้น ดีกว่าเดิมค่ะมีใครทัก
สิวฝ้าก็ดีก็ ก็หายจางไปเลยแล้วก็แผลเป็นแล้วก็ใช้ที่รัดลืมบอกเรื่องที่รัดเข่าของไวท็อปค่ะ
อ๋ออ๋อโชว์ได้ไหมคะโชว์สักนิดนึงไหมคะอ๋อค่ะนี่ก็เป็นผ้าที่เป็นเส้นใยค่ะ
ต้องบอกให้ให้ดู ได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ รัดเข่า
เอ็ม บี เอฟ
ค่ะ
นะคะซึ่ง
แล้วก็ผิวหนังแถวเนี้ยดีหมดเลยเหมือนกับทาครีมทาโลชั่นแล้วนิ่ม
ค่ะก็ช่วยทำให้เป็นเป็นส่วนประกอบทำให้
ช่วย
หายปวด
หายปวดค่ะ
ด้วยนะคะนอกจากเรื่องของอาหารเสริมแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ผ้าไวท็อปเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นใยมหัศจรรย์เลยนะคะก็ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าเส้นเลือดนะคะหลอดเลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะได้รับการประกันจากเรียกสมาคมไหลเวียนโลหิตโลกเลยนะคะสมาคมโลหิตโลกเลยค่ะตรงนี้นี่ได้ใช้
เส้นเลือด ค่ะ ที่รัดเข่า
นานหรือยังคะตัวนี้
ก็เดือนกว่า
มีความลับอีกอันนึงนะคะเพราะว่าอันที่เป็นที่คาดตาเนี่ยค่ะทำให้เส้นเนี่ยริ้วรอยเนี่ยลดลงด้วย
เหรอคะ
นะคะตัวนี้ก็ข่าวเผื่อที่จะแบบว่านอกจากใช้กับเข่าแล้วนะคะยังมีตัวปิดตาตอนนอนนะคะทำให้ดีขึ้นมากๆค่ะ
ปิดตาใช่ไหม ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยจริงๆนะคะที่เราในขออนุญาตดูนะคะ
นี่ค่ะ
มือก็ดีขึ้น
มีอย่างนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วตรงนั้น
นะคะ จากตอนแรกก็ขยับยากกันนะคะตอนนี้ก็แบบดีขึ้นแล้วขอให้
เมื่อก่อนถูกไม่ได้เลย
เมื่อก่อนถูกจะเจ็บใช่ไหมคะ
ถูกก็น้ำตาไหลเลยจากที่งอ
อ๋อค่ะไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
นะคะค่ะดีใจด้วยจริงๆเลยอะกับเรื่องราวที่เราฟังแล้วเราโอ้โหถ้าขอโทษนะคะถ้าสมมติว่าเป็น เป็นญาติกันเป็นคนในบ้านหรือเป็นคุณแม่หรือเป็นอะไรเราคงแบบ ไม่รู้จะทำยังไงที่จะช่วยยังไงแต่วันนี้เรามีตรงนี้ขอให้บอกต่อกันไปเยอะๆเถอะนะคะก็
ได้ค่ะ
มีความประทับใจทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องหน้าตาและมีความหวังที่จะดีขึ้นทุกๆวันอย่างนี้นะคะรวมถึงมีรายได้ด้วยอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนิดอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม กับคนทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้านบอกได้เลยตอนนี้นะคะเชิญเลยนะคะ
ได้ ค่ะ ท่านผู้ชมที่ฟังที่ชมอยู่นะคะท่านที่เป็นกำลังจะกำลังป่วยเป็นโรครูมาตอยด์อย่างฉันหรือว่าที่กำลังจะดูแลสุขภาพนะคะ ขอฝากข้อคิดตรงนี้ว่าถ้าท่านอยากจะมีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีๆก็ขอให้มาเป็นสมาชิก Thaidham เลยค่ะเพราะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย เชื่อถือได้ค่ะแม้แต่ตั้งแต่ระดับผู้บริหารมาเขารักษาเขาดูแลด้วยหัวใจค่ะ ดูแลทุกท่านด้วยหัวใจค่ะ เขามีความรัก มีความเมตตา มีความห่วงใยต่อสุขภาพของท่าน ท่านจะพบกับคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ
หัวใจหัวใจ
ถ้าถ้ายังไงก็ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นั่นนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะจากหัวใจจริงๆแล้วนะคะวันนี้ทางรายการ Healti Secret นะคะต้องขอขอบคุณคุณนิตยาเตียวประยุสกุลมากๆกันนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะใครที่เป็นรูมาตอยด์นะคะโรคทรมานแบบนี้นี่ติดต่อกันเข้ามาได้อย่างที่บอกนะคะทั้งรายการมีทั้งตัวอย่างมีทั้ง คุณนิดที่พร้อมที่จะ ช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาตลอดเวลาวันนี้ทางรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพหมดเวลาแล้วล่ะค่ะเราคงมาพบกันใหม่ในคราวหน้าพร้อมกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ทางด้านสุขภาพหรือความงามไว้คอยติดตามกันในคราวต่อไปนะคะวันนี้เราสองคนนะคะคุณนิตยาเปิ้ลและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แน่นอนครับวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรครูมาตอยด์นะครับซึ่งเป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยที่บางคนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคงจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณและป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ในคราวต่อไปแล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขและดูแลตัวเองให้ดีนะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้นะฮะก็มีสารคดีจากบริษัท Thaidham มาฝากกันด้วยจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ Healti Secret มาจันโลกสุขภาพแล้วเจอกันใหม่ในคราวต่อไปสวัสดีครับ
สารอาหารต้านการอักเสบ ปัจจุบันนี้วงการแพทย์ทางเลือกได้มีการกล่าวถึงภาวะการอักเสบอย่างมาก การอักเสบเป็นการตอบสนองของเซลล์ต่างๆของร่างกาย เพื่อกำจัดสิ่งกระตุ้นที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น เชื้อโรค เซลล์ที่เสื่อมสภาพหรือตาย การอักเสบเป็นปฏิกิริยาการนำเอาสิ่งกระตุ้นที่เป็นอันตรายต่อร่างกายออกไป และซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย การอักเสบไม่ใช่อาการของการติดเชื้อ แม้ว่าการอักเสบหลายๆ ครั้งจะเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ ถึงแม้ว่าการอักเสบจะมีประโยชน์ แต่การอักเสบที่มีมากเกินไป ก็สามารถทำให้เกิดโรคต่างๆ ได้ เช่น หลอดเลือดแดงแข็ง ข้ออักเสบรูมาตอยด์และการทำลายเนื้อเยื่อ สารเคมีที่เซลล์ที่อักเสบปล่อยออกมา ยังทำให้เกิดกระบวนการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกาย และเป็นสาเหตุหนึ่งของการแก่ชรา เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วของผู้ที่ปล่อยให้ร่างกายมีการอักเสบทั้งเรื้อรังและเฉียบพลัน รวมทั้งอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากในร่างกายของผู้ที่มีการอักเสบด้วย สารอาหารที่มีงานวิจัยว่าสามารถต้านการอักเสบได้มีตั้งแต่สารสกัดเมล็ดองุ่น น้ำมันปลา สารสกัดแอสตาแซนทิน จากสาหร่ายแดง โดยที่สารแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเฉพาะที่โดดเด่น เช่น สารสกัดเมล็ดองุ่นและแอสตาแซนทิน เป็นทั้งสารต้านการอักเสบและสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังพิทักษ์หลอดเลือด ป้องกันผนังหลอดเลือดแดงแข็งจากการอักเสบได้ สารสกัดเมล็ดองุ่นยังลดการรั่วซึมของผนังหลอดเลือด ลดอาการบวมและคั่งน้ำในเนื้อเยื่อรอบๆบริเวณที่อักเสบด้วย น้ำมันปลาให้ผลในการต้านการอักเสบอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการนำน้ำมันปลามาใช้ในการร่วมบำบัดโรคที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคภูมิแพ้ตัวเอง ซึ่งร่างกายผู้ป่วยมีการสร้างสารภูมิต้านทานต่อต้านเนื้อเยื่อของตัวเอง ทำให้เกิดการอักเสบ และแพทย์แผนปัจจุบันได้ใช้สเตียรอยด์เพื่อกดภูมิต้านทาน และมีผลข้างเคียงติดตามมามากมาย ในการร่วมบำบัดของแพทย์ทางเลือก จะมีการให้น้ำมันปลาร่วมกับสารสกัดเมล็ดองุ่น และแอสตาแซนทิน เพื่อช่วยอาการอักเสบแทนการให้สเตียรอยด์น้ำมันปลามีที่ใช้ตั้งแต่ผื่นแพ้อักเสบเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงการอักเสบที่เรื้อรังและรุนแรงขึ้น ในผู้ที่มีเซลล์ไขมันมาก พบว่าเซลล์ไขมันจะปล่อยสารที่ทำให้เกิดการอักเสบน้อยๆ ออกมาตลอดเวลา ทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดการอักเสบ ซึ่งจะทำให้เกิดไขมันไปเกาะและอุดตันหลอดเลือดได้ การรับประทานสารอาหารต้านการอักเสบ เช่น สารสกัดเมล็ดองุ่น แอสตาแซนทิน น้ำมันปลา สามารถช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอันตรายต่างๆต่อร่างกาย และยังทำลายอนุมูลอิสระ ซึ่งเกิดขึ้นจากกระบวนการอักเสบ จึงช่วยยับยั้งความเสื่อมของร่างกายได้อีกด้วย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัท Thaidham อาไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หกหกศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โอริซอนเทน โคคิวเทน ผสมน้ำมันรำข้าว จากนิวตราเฮอร์เบิล นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกรบริษัท Thaidham อาไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์ สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หกหกศูนย์ เก้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลาดีน สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โทร ศูนย์ สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ หกหกศูนย์ เก้า